Minoko Cream คืออะไร Minoko กำจัดเชื้อราหายในคอร์สเดียวและป้องกันไม่ให้กลับมาเป็นซ้ำบรรเทาอาการคันและให้ความสดชื่นแก่ผิวด้วยน้ำมันจากโหระพาฆ่าเชื้อราด้วยสารสกัดที่ไม่เหมือนใครจากซีแลนดีนเล็บออกใหม่เร็วฟื้นฟูเล็บด้วยแคลเซียมและวิตามินป้องกันการติดเชื้อราซ้ำซากใครบ้างที่เสี่ยงเป็นเหยื่อของการติดเชื้อรา ผู้ชายผู้หญิงที่มีอายุ 25 ปีผู้ที่ใส่รองเท้าทั้งวันผู้ที่ต้องใช้สถานที่สาธารณะส่วนรวมผู้ป่วยเบาหวานการติดเชื้อราเป็นหนึ่งในโรคที่พบบ่อยที่สุดในโลกและน่าเสียดายที่จนถึง ขณะนี้ยังไม่มีการป้องกันการติดเชื้อการสวมใส่รองเท้าแบบปิดทำงานในสภาพแวดล้อมที่ร้อนอับชื้นต้องใช้พื้นที่ส่วนรวมเช่นโรงยิมห้องล็อกเกอร์สระว่ายน้ำห้องอาบน้ำทั้งหมดนี้มีส่วนในการแพร่กระจายของการติดเชื้อและการติดเชื้อซ้ำการเยียวยาที่ไม่ถูกวิธีการติดเชื้อราทำให้เลือดเป็นพิษส่งผลต่ออวัยวะภายในที่ก่อให้เกิดโรคเชื้อราอาการคันและเล็บเหลืองอาการของการติดเชื้อราเฉียบพลันเชื้อราสามารถติดเชื้อแบบยังไม่แสดงอาการเป็นระยะเวลานานพวกมันรอสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการพัฒนาของโรคหากคุณมีอาการคันแสบเล็บแตกหักหมายความว่า หาการติดเชื้อเข้าสู่ระยะเฉียบพลันและซึมเข้าสู่กระแสเลือดและแพร่กระจายไปทั่วร่างกายและอาจจะก่อให้เกิดอาการเช่นนี้ในอนาคตภูมิคุ้มกันตกเล็บเสียหายแตกหักเลือดเป็นพิษและการแพร่กระจายของเชื้อราในร่างกายติดเชื้อราอวัยวะภายในตับเสียหายลองคิดดูสิการติดเชื้อราทำลายระบบภูมิคุ้มกันและทำให้อวัยวะภายในเสียหายส่วนประกอบสำคัญใน Minoko Cream สารประกอบเฉพาะที่ทำหน้าที่ต่อต้านอาการคันผิวหรือเล็บแตกหลุดลอกและการแพร่กระจายของเชื้อราสารสกัดจากมูมิโจที่มีโซเดียมในปริมาณมากจึงสามารถลดความเป็นพิษของน้ำเหลือขับให้ออกจากร่างกายและยังปกป้องผิวจากเชื้อราและระงับการแพร่กระจายและการเจริญเติบโตของเชื้อราสารสกัดจากโหระพา มีแร่ธาตุที่ดีต่อผิวให้ความชุ่มชื้นและกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ที่ถูกทำลายจากเชื้อราสารสกัดจากเซเลนไดนมีแคลเซียมคาร์บอเนตอยู่ปริมาณมากและกรดอะมิโนถึง 18 ชนิดช่วยขจัดสารตกค้างออกจากผิวหนังที่ถูกเชื้อราทำลายสารสกัดจากมักบีเวอร์สามารถดูดซับสารปนเปื้อนทางเคมีเช่นโลหะหนักไนเตรตยาฆ่าแมลงนิวไคลกัมมันตภาพรังสี minoko ใช้อย่างไรให้สามารถกำจัดเชื้อราได้เพื่อการเยียวยาอย่างมีประสิทธิภาพเพียงแค่ใช้วันละ2 ครั้งเช้าและเย็นก็เพียงพอแล้วใช้ผลิตภัณฑ์บนผิวและเท้าที่สะอาดรวมถึงเล็บผลิตภัณฑ์ไม่ทิ้งคราบและปกป้องผิวนาน 24 ชั่วโมง Minoko ปกป้องผิวต่อต้านการเกิดเชื้อราได้ระยะยาว minoko ราคาเท่าไหร่คะ ปัจจุบัน minoko มีราคาพิเศษ 990 บาท minoko ของแท้หาซื้อได้ที่ไหน ขณะนี้ minoko จำหน่ายบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของผู้ผลิตสั่งซื้อที่นี่รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญฟรีรับรองซื้อของแท้ด้วยราคาสบายยกเป๋าเพียงกล่องละ 990 บาท minoko จึงเป็นทางเลือกอันดับต้นๆสำหรับผู้ที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์คุณภาพในการกำจัดเชื้อราที่เล็บเท้าและเล็บมือในระยะยาวคุณสามารถซื้อ minoko ได้โดยตรงจากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของผู้ผลิตเพียงกรอกชื่อนามสกุลและหมายเลขโทรศัพท์ของคุณลูกค้าจะได้รับคำปรึกษาและการสนับสนุนการจัดส่งฟรีทีมที่ปรึกษามืออาชีพพร้อมตอบคำถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์พร้อมให้คำแนะนำที่เหมาะสมกับสภาวะสุขภาพของลูกค้ามากที่สุดเว็บไซต์สั่งซื้ออย่างเป็นทางการของ minoko แนบอยู่ใต้คำอธิบายวิดีโอ